สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมไทยโบราณค่ะ นั่นก็คือขนมต้มแดงนั่นเอง เป็นขนมที่นิยมใช้ในงานมงคลหรือว่าพิธีบวงสรวงต่างๆนะคะ ตัวขนมต้มแดงเนี่ยจะเป็นตัวขนมแป้งนุ่มๆคลุกกับมะพร้าวที่กวนกับน้ำตาลนะคะทำให้เกิดสีแดงๆจากน้ำตาลมะพร้าวนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของขนมต้มแดงนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว มะพร้าวทึนทึกขูด น้ำตาลมะพร้าว กลิ่นมะลิ ใบเตย เกลือป่น และน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะการทำขนมต้มแดงนะคะ อันดับแรกเราจะมาทำตัวกระฉีกกันก่อนนะคะ โดยการตั้งกระทะทองนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ เกลือป่นนิดนึง เราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ ยังไม่ใส่มะพร้าวเพื่อที่ให้ตัวน้ำตาลของเราเนี่ยเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลให้เป็นออกแบบน้ำตาลแดงๆ เพื่อที่จะได้เป็นชื่อของขนมต้มแดงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ค่ะพอน้ำตาลของเราละลายหมดแล้วนะคะ เราเบาไฟลงให้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อค่ะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลของเราสีเข้มขึ้น แล้วก็มีลักษณะที่เหนียวขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่มะพร้าวกันค่ะ ค่ะพอน้ำตาลของเราแดงดีแล้วนะคะ ยังไม่ถึงขั้นน้ำตาลไหม้นะคะ เราก็จะใส่ตัวมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกับมะพร้าวต่อนะคะ ทีนี้น้ำจากมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะออกมาทำให้สีของน้ำตาลของเราเนี่ยอ่อนลงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไส้กระฉีกของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดของใครที่แห้งไปเนี่ย ให้เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้มีน้ำอยู่เยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำตัวแป้งเนี่ยมาใส่ อันนี้เราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราพักไว้ก่อนในกระทะนี้ เดี๋ยวเราไปทำตัวแป้งกันก่อนค่ะ ค่ะ ตัวแป้งของขนมต้มแดงนะคะ ก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็นำแป้งใส่ลงไปในโบว์เลย แล้วก็ส่วนน้ำนะคะ พอใช้น้ำเปล่าผสมกับกลิ่นมะลิเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หอมนะคะ แต่ถ้าใครมีมะลิที่ปลูกเองที่บ้านก็สามารถใช้มะลิทำเป็นน้ำลอยดอกมะลิได้นะคะ เพราะว่ามะลิส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้เขาจะเป็นมะลิที่ผสมอาจจะฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่าแช่สารอะไรบางอย่างนะคะ ก็อาจจะไม่ปลอดภัยใช้แบบนี้ก็จะดีกว่านะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วเราก็นวด จนกว่าแป้งของเรานะคะ จะ เนียนเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่ติดมือ ก็ค่อยๆขยำนวดไป ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเนี่ย เราก็เติมน้ำเพิ่ม ค่ะ ตอนนี้แป้งของเราใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ตัวขนมต้มแดงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับขนมต้มขาว แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ต้มแดงเนี่ยจะไม่มีไส้ ตัวกระฉีกเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนอกแทน ตัวแป้งของขนมต้มแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั้นเป็นลักษณะคล้ายๆเหรียญ ก็คือมีบุ๋มตรงกลางเล็กน้อย เรียกว่าคล้ายๆกับลูกชิ้นปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ปอจะนวดต่ออีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปปั้นแป้งกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปั้นตัวแป้งของขนมต้มแดงกันนะคะ แป้งนวลนะคะ ปอใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ หรือว่าจะใช้แป้งอื่นก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นแป้งที่แค่รองไม่ให้ติดจานเท่านั้นเองนะคะ เราก็นำแป้งที่เรานวดไว้นะคะ ปั้นเป็นกลมๆสักนิดนึง แล้วเราก็กดตรงกลางให้มีลักษณะบุ๋มสักเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วางพักไว้ ก็เหมือนเดิมนะคะ ปั้นแป้งเป็นกลมๆนะคะ ลักษณะนี้ เราก็ใช้นิ้วของเรานะคะ กดเป็นบุ๋มตรงกลางสักนิดนึง ก็วางพักไว้ เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้ไปลวกนะคะ ให้สุกหลังจากที่เราปั้นครบแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ พอน้ำของเราเริ่มเดือด เราก็จะใส่ตัวขนมต้มแดงนะคะ ที่เราปั้นเอาไว้นะคะ ลงไป ทยอยใส่ลงไปนะคะ ระวังตัวขนมเขาจะติดกันนะคะ โอเค เอาสักประมาณนี้ก่อน ตัวกระฉีกที่เราผัดเอาไว้นะคะ เราก็เตรียมเอาไว้ข้างๆนะคะ เดี๋ยวพอต้มแดงของเราสุกเนี่ย เดี๋ยวเราจะตักตัวแป้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในกระฉีกนะคะ เดี๋ยวรอสักนิดนึง พอขนมสุกนะคะ เขาจะมีลักษณะที่สังเกตได้ก็คือตัวแป้งเนี่ยจะลอยขึ้นมานะคะ เหมือนตอนทำบัวลอยนั่นเองนะคะ เริ่มลอยแล้ว คนสักนิดนึงเผื่อแป้งติดก้นหม้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาสุกต่ออีกนิดนึง เราก็ช้อนนะคะ ช้อนแป้งขึ้นมา แล้วก็ตักใส่ลงไปในกระฉีกของเรานะคะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพักนะคะ ให้ตัว ขนมเนี่ยค่ะ อยู่ในไส้กระฉีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมต้มแดงของเราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขนมมงคลนะคะ แล้วก็เป็นขนมโบราณที่ทำได้ง่ายๆด้วยนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจัดเสิร์ฟคู่กับขนมต้มขาวนะคะ ตัวนี้ก็มีทำไว้แล้วสามารถเข้าไปดูสูตรได้ในเว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ ก็วิธีการทำอย่างละเอียดก็เช่นกันนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ